ก็ไปงานเขาเรียกว่าฌาปนกิจศพนะคะ ให้แก่ผู้ที่วายชนนะคะ ก็เป็นการไปส่ง ผู้วายชนสักครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็ยงก็รู้สึกว่า ยงก็ไปบ่อยนะคะ งานแบบนี้ ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของชีวิตคนเราสัจธรรมนะคะ ไม่ว่าคุณจะสูงศักดิ์ไม่ว่าคุณจะร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าขุนมูลนาย ไม่ว่าคุณจะ มียศถาบรรดาศักดิ์ยากจนแสนเข็ญติดดินกินข้าวแกงทุกคน ล้วนไปที่เดียวกันหมดนะคะอนิจจังอนิจจาจริงๆไม่เที่ยงแท้หรอกค่ะ มันก็เหมือนใบไม้ร่วงนะคะ ถึงเวลามันก็คงไปกันทุกคนนะคะ คิดแล้วแบบอืมเนาะชีวิตที่เหลืออยู่เราก็ เขาเรียกว่านะคะ สร้างคุณงามความดีไว้แก่กันนะคะ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ รักกันไว้เยอะๆนะคะ อย่า แข่งแย่งชิงดี อย่าว่ากล่าวใส่ร้ายกันเลยค่ะ ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่เห็นเห็นอยู่ ก็ทุกคนก็ต้องไปในที่เดียวกันหมด นะคะ ก็อยากให้ใช้ชีวิตอย่าประมาท ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเราอ่ะ สังเกตดูไหมคะ สมัยก่อนจะเป็นแบบ คนผมดำไปส่งคนผมขาวขึ้นขึ้นเมนนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลยนะคะ คนผมขาวอ่ะต่างหากที่ไปส่ง รุ่นลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ